สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ รอยตำหนิค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะ อารมณ์เหมือนแคมปิ้งอยากให้เพื่อนไปด้วยเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะแล้วก็หาที่นอนมาปูได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นลายไม้แท้เลยนะลูกค้าไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดู luxury แล้วก็ดูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับน้องจำบอยรถบ้านอีกแล้วเช่นเคยค่ะ วันนี้ค่ะมีรถ SUV รถครอบครัวนะคะสำหรับใครที่กำลังจะหารถนะคะกลับบ้านไปเที่ยวปีใหม่ที่บ้านนะคะ จะบอกเลยว่าเป็นรถที่น่าใช้งานมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Isuzu Mu-X นะคะเครื่องยนต์ 2.5 VGS นะคะ ลูกค้าสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหารถเครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องแนะนำคันนี้เลย เครื่องยนต์เพียงแค่ 2.5 เท่านั้นนะคะ รถเป็นปี 2013 บอกได้เลยนะว่ารถคันนี้สภาพคือสวยมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำนะคะ รอยตำหนิค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับไฟหน้าตัวนี้จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็พร้อมกับไฟ daytime ตรงไฟตัดหมอกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆเลยนะคะ กระจังหน้าตัวนี้เป็นโครเมียมให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะลงตัวเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถ SUV ที่ดีไซน์นี้แล้วก็กำลังตามหาโฉมนี้อยู่นะคะ ต้องรีบแล้วเพราะว่าตามหากันเยอะมากๆเลยนะคะ ในส่วนของด้านข้างค่ะตัวนี้นะคะ เป็นยางของดันลอปนะคะยางยังปีใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้าสภาพยางบอกเลยว่า 90% เลยนะคะ ใช้งานกันแบบยาวๆไปเลยนะคะ ในส่วนของโครงกระจกตัวนี้นะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวในโครงกระจกให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีบันไดด้านข้างมาให้2ฝั่งเลยนะคะ ดีไซน์ค่อนข้างที่จะเหมาะมากๆเลยนะคะ ใครหาโฉมนี้อยู่จะบอกเลยว่าต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่สาขามีเพียงแค่ 2 คันเท่านั้นนะคะ ที่เป็นปี 2013 แล้วก็โฉมนี้นะคะ มีสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ เข้ามาในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้จะมีไฟเบรกในส่วนของด้านบนให้นะคะ ลูกค้าตัวนี้บอกเลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็ลงตัวมากๆเลยนะคะ ในส่วนของคันนี้ก็จะมีกล้องหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เปิดเข้ามาค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวนี้คือพับเบาะให้ดูเลยนะคะ ว่ากว้างขวางมากขนาดไหนนะคะ คันนี้ค่ะอุปกรณ์ของเขานะคะ เครื่องมือยางอะไหล่แม่แรงคันนี้คืออยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้าเพิ่งจะสตาร์ทรถดับรถไปเมื่อกี้แอร์ยังเย็นอยู่เลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางมากๆเลยนะคะ ในส่วนของใครนะที่แบบว่าเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมีของฝากกลับมานะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าจุของได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะสำหรับใครนะ ที่อยากจะไปเที่ยวยกกวนนะคะ แล้วก็อยากจะแบบว่าอารมณ์เหมือนแคมปิ้งอยากให้เพื่อนไปด้วยเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็สามารถพับเบาะแล้วก็หา ที่นอนมาปูได้เลยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆเลยนะคะ ใครที่มอง MU-X ตัวนี้อยู่เลยนะจะบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของรอบๆคันถือว่ารถค่อนข้างที่จะสวยเลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมในส่วนของด้านในค่ะ ว่ามีออปชั่นอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
เข้ามาในส่วนของด้านในแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้านในค่อนข้างที่จะกว้างขวางมากๆเลยนะคะ แล้วก็บอกได้เลยว่าคนขับเนี่ยขับสบายเลยลูกค้าเพราะเบาะค่อนข้างที่จะรับกับสรีระเลยนะคะ อ้าวเราเริ่มกันก่อนเลยที่พวงมาลัยค่ะ ตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ สามารถรับโทรศัพท์ได้จากพวงมาลัย ควบคุมในส่วนของเครื่องเสียงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ ลูกค้า ในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเชื่อมต่อ AUX USB คันนี้ให้แล้วเรียบร้อยนะคะบลูทูธนะคะรองรับความบันเทิงให้ลูกค้าแบบครบครันแล้วค่ะ ในส่วนของด้านในค่ะ ตัวนี้ก็จะคุมโทนด้วยสีดำนะคะ ลูกค้าแล้วก็จะตัดด้วยลายไม้นะคะ ตัวนี้เป็นลายไม้แท้เลยนะลูกค้าไม่ใช่สติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะดู luxury แล้วก็ดูคลาสสิกมากๆเลยนะคะ ในส่วนของเบาะค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นเบาะที่ค่อนข้างที่จะ นั่งแล้วไม่เมื่อยนะลูกค้า เพราะว่าของเขาว่าจะดีไซน์ค่อนข้างที่จะรับกับสรีระเลยนะคะ และในส่วนของด้านคนขับก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะมีหน้าจอมาให้นะคะสำหรับใครนะคะ ที่ไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆไม่อยากให้ลูกหลานมาเบื่อเนอะก็สามารถเปิดการ์ตูน แล้วก็เครื่องเล่นความบันเทิงได้นะคะ ถือว่าครบครันในคันเดียวเลยนะคะ สามารถนอนได้อีกนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะว่าได้ไปเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคากับเงินที่จ่ายไปแน่นอนนะคะและใครที่กำลังมองหารถ SUV อยู่นะคะ จะบอกเลยว่าเป็นตัวที่ห้ามพลาดเลยแล้วบอกเลยว่าราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจเลยนะคะสำหรับตัว Mu-X คันนี้นะคะเครื่องยนต์ 2.5 นะคะ ลูกค้าปี 2013 คันนี้นะคะ ราคาของเราตั้งไว้ที่ 699,000 บาทเท่านั้นนะคะลูกค้าสำหรับใครนะคะที่มองหารถ SUV อยู่ตอนนี้ก็เลยบอกได้เลยว่าคันนี้คือเหมาะมากๆเลยนะคะ กับเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับใครอยากชมรถตัวจริงสามารถเข้ามาชมได้ที่บริบ้านสาขาราชบุรีเลยนะคะ ของเรามีทั้งหมด 4 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่ที่เพชรบุรีชะอำหัวหิน แล้วก็สาขาน้องใหม่อยู่ที่ราชบุรีนะคะสำหรับวันนี้นะคะจำแล้วก็เจ้า MU-X เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ